คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lumpsum พอดแคสต์นะครับ เริ่มเร็ว เริ่มรวย วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจเรื่องการเงินกับผม แอดจังกุกแห่งเพจ Lumpsum ครับ วันนี้เนี่ยก็มาเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ อี พี ที่ ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ก็ อี พี หนึ่งก็ประมาณ อี พี ละ สิบ นาทีถูกต้องไหมครับ อี พี ที่ ยี่สิบ ก็คือผมทำพอดแคสต์เนี่ยมาทั้งหมด สองร้อย นาทีแล้วทุกคนก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้ให้ความรู้กับทุกคนนะมาจนถึง ยี่สิบ อี พี ยี่สิบ ตอนแล้ววันนี้เนี่ยผมเลยจะมาขอพูดถึงเรื่อง Passive Income กันบ้างนะครับ เพื่อนๆพอได้ฟังคำว่า Passive Income แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับ เออ มันคืออะไรอะไรอย่างนี้ไหม โดย Warren Buffett นะครับ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลกเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าเรายังไม่พบหนทางที่สามารถทำเงินได้ในตอนที่คุณหลับเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องทำงานนั้นไปจนวันตายการสร้าง Passive Income เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่า Passive Income คืออะไรนะครับ Passive Income เนี่ยคือรายได้ที่มาจากการกระทำที่เราลงแรงไปแค่ตอนแรกนะครับแต่ยังคงสร้างรายได้นั้นกลับมาได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานนั้นแล้วนะครับซึ่งจะตรงข้ามกับ Active Income ที่ส่วนใหญ่พนักงานประจำทำกันอยู่นะครับก็คือเป็นรายได้จากการที่เราใช้แรงทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับพอทำงานเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างที่หนึ่งถูกต้องไหมครับสมมุติถ้าเราหยุดทำงานไปเนี่ยก็เหมือนเราลาออกจากงานอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ค่าจ้างถูกต้องไหมกลับกันกับ Passive Income ครับก็คือลงแรงไปทีเดียวครั้งแรกเลยแล้วก็จะได้รับเงินกลับมาอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะมีกลับเข้าไปดูบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นการทำงานที่ใช้เวลาตลอดนะครับไม่ได้ใช้แรงตลอดเวลาว่างั้นเถอะแต่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราเข้ามาเรื่อยๆแบบไม่หยุดนะครับผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆเหล่า First Jobber ทุกคนเนี่ยมีรายได้จากทาง Active Income กันอยู่แล้วใช่ไหมครับจากการทำงานประจำวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาพูดถึง สาม การลงทุนนะครับที่เราสามารถจะสร้าง Passive Income ให้กับเราได้เพื่อที่เรานะครับจะได้มีรายได้เข้ามาหลายทางไม่ต้องพึ่งรายได้จากงานประจำอย่างเดียวนะครับโดยจะมีอะไรบ้างทั้งสามอย่างเนี่ยไปฟังกันเลยครับสิ่งแรกเลยนะครับที่สามารถสร้าง Passive Income ให้กับเราได้เลยครับหนึ่งก็คือลงทุนในหุ้นครับเมื่อพูดถึงการลงทุนเนี่ยหุ้นน่าจะเป็นสิ่งแรกที่หลายคนเนี่ยคิดถึงหรือว่านึกถึงเลยสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการซื้อหุ้นคืออะไรพูดง่ายๆคือการที่เราซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของกิจการนั้นๆครับถ้าเรามีหุ้นเยอะแล้วกิจการนั้นทำกำไรได้มากในปีนั้นๆเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งมาเป็นเงินปันผลมาเป็นราคาหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองซึ่งการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับก็คือการลงทุนแบบ day trade ก็คือซื้ออีกวันขายอีกวันหรือซื้อตอนเช้าขายตอนบ่ายก็คือเน้นทำกำไรในราคาหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นนะครับสมมุติผมซื้อ ตอนที่มันราคา ห้า บาทถูกต้องไหม แล้วผมไปขายในตอนที่มันราคา สิบ บาท นั่นเท่ากับว่าผมได้กำไรคูณสองเลยนะ ก็คือซื้อ ห้า บาทขาย สิบ ก็คือกำไรเน้นๆ เนี่ยแหละครับ ก็คือข้อดีของการเป็น day trade นะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีครับ สมมุติว่าเรามีความรู้ไม่มากพอ หรือว่าแบบจับจุดในการลงทุนแบบ day trade ไม่ได้ สมมุติเราซื้อตอน ห้า บาทใช่ไหม เราซื้อปุ๊บปุ๊บมันขาดทุนเลย มันเหลือ สี่ บาท นั่นก็เท่ากับว่าเราขาดทุนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติเรายังแบบใจแข็งยังไม่ขายอะไรเงี้ย มันเหลือ สาม บาท สอง บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าใจจะวายเลยนะ บอกตรงๆ ซึ่งมันก็เลยมีการ cut loss ขึ้นมานะครับ บางคนเนี่ยก็จะตั้ง cut loss ไว้ที่อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็จะ cut loss หรือบางคนก็ถือยาวนะครับ จนเปลี่ยนจาก day trade เนี่ยก็คือกลายเป็นลงทุนแบบ วี ไอ เลยนะ ก็คืออยู่ยาวเลยอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนที่เรียกว่า day trade ครับ ก็คือแบบซื้อเร็วขายเร็วนะครับ เน้นทำกำไรในช่วงสั้นๆ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือเป็นการลงทุนแบบ บี ซี เอ ครับ หรือ Dollar Cost Average นะ เป็นการลงทุนแบบทยอยซื้อในทุกๆเดือนแบบสม่ำเสมอในจำนวนเงินที่เท่าๆกันนะครับ เช่นผมเลือกลงทุนในหุ้น ซี พี โอ ใช่ไหม อันนี้สมมุตินะ สมมุติลงทุนในหุ้น ซี พี โอ เนี่ยซื้อทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ ห้าพัน บาท โดยไม่สนเลยว่าราคาของหุ้น ซี พี โอ เนี่ยจะขึ้นหรือว่าจะลง ซื้อหมดครับ คล้ายๆกับผมออมเงินเดือนละ ห้าพัน บาทเลย แต่เปลี่ยนจากการออมในธนาคารจากบัญชีออมทรัพย์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นซื้อหุ้นนั่นเองแต่สิ่งสำคัญคือต้องเลือกหุ้นที่จะลงทุนให้ดีนะครับ เพราะถ้าเลือกผิดเนี่ยซื้อแล้วหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันดิ่งขาดทุนตลอดเวลาเนี่ยผมบอกเลยว่าเงินปันผลที่ได้เนี่ยนอกจากจะได้น้อยแล้วราคาหุ้นที่เราซื้อเนี่ยมันขาดทุนแน่ๆนะครับ แนะนำก็คือเลือกเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบหุ้นเซ็ตร้อยเนี่ยคือหุ้นที่ดีที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับห้าสิบตัวหรือว่าร้อยตัวนั่นเอง โดยผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย แต่ว่าผลตอบแทนที่สูงเนี่ยก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงเช่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นนะครับ ก็แนะนำว่าควรศึกษาดีๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเข้าไปเนี่ยอาจจะเรียบร้อยนะครับ เจ๊งหรือว่าขาดทุนก็เป็นได้มาถึงตัวที่สองนะครับที่จะสร้าง Passive Income ให้กับเรานะครับก็คือการลงทุนในกองทุนรวมสำหรับมือใหม่มากๆนะครับผมก็อยากแนะนำเลยนะให้เริ่มต้นลงทุนในกองทุนรวมก่อนเพราะว่าข้อดีของกองทุนรวมที่ดีกว่าหุ้นเนี่ยก็คือจะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยดูแลแล้วก็ปรับพอร์ตให้กับเราครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้เพียงกองทุนเท่านั้นนะครับแต่จะไม่สามารถเลือกหุ้นรายตัวได้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างให้แทนนะครับซึ่งสิ่งที่เราก็จะได้มาเหมือนกันเลยก็คือเงินปันผลผลตอบแทนเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือได้เหมือนหุ้นเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเลือกหุ้นรายตัวนั้นๆเองซึ่งแน่นอนว่าความเสี่ยงเนี่ยจะต่ำกว่าหุ้นเพราะว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็จะพยายามปรับพอร์ตให้แบบว่ามีความเสี่ยงที่น้อยกว่าแต่แน่นอนแหละว่าความเสี่ยงน้อยเนี่ยโอกาสที่มันจะได้กำไรหรือผลตอบแทนเนี่ยก็จะน้อยกว่าหุ้นเช่นเดียวกัน แต่ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของกองทุนรวมนะครับ คือบางกองทุนเนี่ยสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าเออเสียภาษีรายปีเยอะเนี่ยการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยจะช่วยลดหย่อนภาษีมีกองบางกองทุนนะครับที่สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยครับแล้วก็แน่นอนว่าสามารถลงทุนแบบ ดี ซี เอ เหมือนกับหุ้นในข้อแรกได้เลย สามารถค่อยๆทยอยลงทุนทีละ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท สามพัน บาท ตามที่เราถนัดแล้วก็ตามที่เราไหวกับการใช้ชีวิตได้เลยครับสำหรับการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ซึ่งความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าแต่แน่นอนอย่างที่บอกนะครับว่าความเสี่ยงน้อยกว่าแต่ว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยจะต่ำกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากกว่าสำหรับคนที่มีความรู้ในด้านการลงทุนหรือว่าเก่งในเรื่องหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้ไปลงทุนหุ้นได้มากกว่า แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำลงทุนในกองทุนรวมมากกว่านะครับแล้วก็มาถึงการลงทุนที่สุดท้ายที่สร้าง Passive Income ให้กับเราแล้วนะครับนั่นคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ถ้าพูดถึง Passive Income เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออสังหาริมทรัพย์ถูกไหมแบบมันจะเด้งขึ้นมาในหัวเลยว่าเออ Passive Income คืออสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินปล่อยเช่าถูกต้องไหมครับ ซื้อบ้านเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้คนเนี่ยมาเช่า ซื้อห้องแถวติดกับที่โรงงานต่างๆมาปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะเป็นการซื้อคอนโดแล้วก็มาปล่อยเช่าอีกที บอกเลยว่าใครที่เกิดมาแล้วก็มีที่ดินทำเลทองอยู่แล้ว หรือว่ามีทรัพย์สินสินทรัพย์จากคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเนี่ยอยากให้กอดเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยสามารถสร้างเงินให้เราได้ไม่รู้จบเลยนะ ก็คือมีไว้ก็คือปล่อยเช่าเรื่อยๆ ก็คือได้เงินเดือนเข้ามาเรื่อยๆทุกเดือนโดยที่เราอาจจะมีการทำปรับปรุงรีโนเวทนะครับ แต่ว่าก็คือเราไม่ต้องลงแรงทำตลอดเวลาถูกต้องไหม เราก็แค่แบบเออไปเก็บค่าเช่าไปซ่อมนู่นนี่นั่นถ้าเกิดชำรุดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีบ้านหรือคอนโดเป็นของตัวเองเหมือนเหมือนผมนะครับ แล้วก็อยากลงทุนจริงๆก็อาจจะเสี่ยงสักหน่อยโดยการกู้เงินแล้วก็มาซื้อแล้วก็ปล่อยเช่านะครับ สมมติว่าผมกู้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อคอนโดแห่งหนึ่งเอาไว้หนึ่งที่เนี่ย โดยที่ผมจะต้องจ่ายค่างวดเนี่ยสมมติเดือนละ ห้าพัน บาท ผมเนี่ยก็เลยปล่อยเช่าเลย และผมได้คนเช่าแหละ และได้เงินจากผู้เช่าเนี่ยผมปล่อยเช่าที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ผมก็เอาเงินจากผู้เช่าอันนั้นนะมาจ่ายเป็นค่างวด ห้าพัน บาท แล้วอีก ห้าร้อย บาทที่เหลือเนี่ยก็คือเข้ากระเป๋าผม นอกจากผมจะไม่ต้องจ่ายค่าผ่อนคอนโดเองแล้วเนี่ย ผมยังได้เงินเพิ่มมาอีก ห้าร้อย บาท โดยที่เราไม่ได้เสียอะไรเลย แถมในท้ายที่สุดเนี่ยห้องเช่าหรือคอนโดนั้นที่เราซื้อเอาไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นของเราเองอัตโนมัติในอนาคตเลยถ้าเราผ่อนหมดเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าความยากของมันเนี่ยอยู่ที่การหาผู้เช่านี่แหละ เราต้องหาผู้เช่ามาให้อยู่กับเราตลอด สมมติว่าเดือนไหนที่ไม่มีคนเช่ามีคนออกไปเนี่ยนั่นหมายความว่าเดือนนั้นเราจะต้องรับภาระในการจ่ายค่างวดเองทั้งหมดถูกต้องไหมครับ ถ้าหาผู้เช่าไม่ได้เลยก็ต้องเอาเงินของตัวเองมาผ่อนค่างวดไปเรื่อยๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้เยอะๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ผมแนะนำเลยนะว่ามีควรมีสำรองไว้อย่างน้อย หกถึงสิบสอง เท่าของค่างวดที่เราต้องจ่ายต่อเดือนนะครับ เช่นถ้าสมมติว่าผมต้องจ่ายค่างวดเดือนละ ห้าพัน บาทใช่ไหมครับหกเท่าของ ห้าพัน บาทเนี่ยก็คือ สามหมื่น บาท หรือว่า หกหมื่น เลย ก็คือ สิบสอง เท่าของค่างวดเลยเก็บไว้ หกหมื่น บาท ถ้าสมมติว่าปีนึงเนี่ยเราไม่สามารถหาคนเช่ามาได้เลย อย่างน้อยเราก็มีเงินสำรองตรงเนี้ยเอามาจ่ายค่างวดแทนได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม สิ่งการลงทุนนะที่สร้าง Passive Income ให้กับเรานะครับ จะเห็นว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงทุกอย่างเลยนะครับ ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงแรกๆ อย่าลงทุนด้วยเงินจำนวนเยอะๆ หรือเอาตัวเราเข้าไปลงทุนทั้งหมด หรือเงินทั้งหมดที่มีในชีวิตเนี่ยไปลงทุนเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดลองหย่อนขาเข้าไปก่อนครับ ดูแล้วว่ามันรอดไหม ว่ามันจะทำเงินให้เราได้หรือเปล่า เพื่อหาทางของตัวเราเองในอนาคตครับ ก็เรามาสรุป สาม การลงทุนที่สร้าง Passive Income ให้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง ก็คือการลงทุนในหุ้นนะครับ สอง การลงทุนในกองทุนรวม สาม การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมี Passive Income เป็นรายได้ทางที่สองต่อจากงานประจำของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ